ทุกคนวันนี้พี่ไปเจอกลูต้าตัวหนึ่งมา ราคาปกติเนี่ยนางจะขายอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ บาท แต่ตอนนี้โปรโมชั่นเหลือแค่กระปุกละ แปดสิบแปด บาทเท่านั้น พี่ก็เลยจัดมาจุกๆ หก กระปุกไปเลยจ้า เพราะว่ารีวิวของน้องเนี่ยดีมาก ก็คือใครกินแล้วก็เห็นผล พี่ก็เลยจัดไป เช้า พอของมาถึงปุ๊บก็ซัดเลย สาม เม็ดก่อนนะคะ ก็คือจะลองเร่งดูว่าขาวจริงไหม แล้วก็ก่อนนอนอีก สาม เม็ด <laughs> ถ้าใครไม่กลัวหมดโปร ก็ยังไม่ต้องก็ได้ รอดูพี่ก่อนว่าพี่กินแล้วพี่จะขาวจริงไหม แต่ถ้าใครกลัวหมดโปร กดที่ตะกร้าซ้ายมือนี้ได้เลย พี่นุชปักตะกร้าไว้ให้แล้วนะ มีเอ่อหนึ่งกระปุกมี สามสิบ แคปซูลนะคะ ถ้าใครอยากเร่งแบบพี่นุชนะ พี่นุชแนะนำเลยว่าเช้าสามเย็นสามได้ หรือจะเป็นเช้าสองเย็นสองก็ได้นะคะ ตกกระปุกละไม่ถึง เก้าสิบ บาทจากปกติเนี่ย สองร้อยเก้าสิบ เลยนะ ถ้าให้แนะนำคือรีบจัดก่อนหมดโปรจ้า